วิธีการวิเคราะห์อาการเสียของประเก็นฝาสูบหรืออาการเสียของเครื่องยนต์ถ้าน้ำนั้นมีสภาพนิ่งแบบนี้ขณะที่เครื่องยนต์นั้นทำงานแสดงว่าเสื้อสูบ ประเก็นฝาสูบและฝาสูบรวมทั้งสามชิ้นนั้นอยู่ในสภาพดีมากนั่นก็คือเครื่องยนต์นั้นสามารถใช้งานได้ทนทานสังเกตเห็นว่าน้ำนั้นนิ่งไม่มีฟองใดๆทั้งสิ้น ภาพการคว่ำขวดต่อไปนี้จะมีฟองอากาศออกมาเล็กๆน้อยๆ นั่นหมายถึงประเก็นฝาสูบนั้นมีความชำรุดเสียหายเล็กน้อยท่านไม่จำเป็นจะต้องซ่อมเสื้อสูบและท่านไม่จำเป็นจะต้องซ่อมฝาสูบเพียงแต่เปิดฝาสูบออกมาแล้วเปลี่ยนประเก็นก็หาย แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นคือจะต้องหมั่นดูแลน้ำเพราะว่าน้ำนั้นถูกเผาไหม้ไปกับเครื่องยนต์ทำให้น้ำหล่อเย็นนั้นไม่เพียงพอในการระบายความร้อนจึงเป็นที่มาของเครื่องยนต์ของท่านนั้น อาจจะเกิดการน็อกได้หมั่นดูแลน้ำขณะเดินทางภาพต่อไปนี้เป็นอาการเสียขั้นรุนแรงของเครื่องยนต์ในระยะสุดท้ายที่ฝาหม้อน้ำนั้นมีลมดันออกหรือมีฟองอากาศออกนั้นสาเหตุก็เนื่องจากว่ากำลังอัดของลูกสูบที่อยู่ในรูนี้ เล็ดลอดจาก ห้องเผาไหม้ มาสู่ช่องทางเดินของระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเอง และในบางกรณีน้ำนั้นสามารถออกด้านท่อไอเสีย สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าปริมาณของน้ำนั้นสามารถเล็ดลอดผ่านวาล์วไอเสียในจังหวะระเบิดแล้วก็ต่อเนื่องไปเป็นจังหวะคายในจังหวะคายนั้นลูกสูบจะเคลื่อนที่ขึ้น ลิ้นไอเสียจะทำการเปิด เกจความร้อนขึ้นปกติ แต่น้ำในหม้อน้ำมันหายจะต้องเติมบ่อยครั้ง จากภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นท่านจะเห็นว่ามีน้ำและลมนั้นดันออกที่ฝาหม้อน้ำสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่ากำลังอัดของกระบอกสูบ ที่มีการขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลานั้นรั่วไหลไปยังช่องทางเดินของน้ำหรือว่าโพรงของน้ำที่อยู่บนเสื้อสูบนั่นเอง ก็คือรั่วจากจุดนี้มาหาโพรงของน้ำนั่นเองโพรงของเสื้อสูบ โดยมีประเก็นนั้นเป็นตัวขวางกั้นหรือเป็นเปรียบเสมือนเป็นซีลชนิดหนึ่งที่ป้องกันการรั่ว เดี๋ยวเราจะเปิดให้ท่านดู จะสังเกตเห็นว่าด้านล่างนั้นจะเป็นโพรง โพรงโพรง บริเวณนี้ก็จะเป็นลูกสูบ ขึ้นลงเกิดการจุดระเบิด เปรียบเทียบเป็นช่องลูกสูบ เหมือนเป็นห้องเผาไหม้ที่ปิดกั้น ไม่อนุญาตให้สิ่งอื่นเข้าไปเช่น น้ำ น้ำมันเครื่อง ยกเว้นน้ำมันและอากาศที่สามารถไหลเข้าไปเพื่อสร้างกระบวนการดูดอัดระเบิดคายแต่ต้องเข้าไปด้วยกลไกของเครื่องยนต์นั้นควบคุม เพราะแล้วน้ำที่ไหลเข้าไป น้ำมันที่ไหลเข้าไป คือสิ่งแปลกปลอมสำหรับห้องเผาไหม้เพราะฉะนั้น การที่ไหลเข้าไปได้นั่นคือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาท่านเห็นว่าเป็นโพรงโพรงที่ท่านเห็นนั้นก็คือช่องทางเดินของน้ำ ช่องทางเดินของน้ำนั้นก็จะถูกขวางกั้นด้วยประเก็นไม่สามารถที่เล็ดลอดเข้าไปหาลูกสูบหรือแรงอัดไม่สามารถที่เล็ดลอดเข้ามาหาช่องเผาไหม้ได้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงาน ลูกสูบก็ทำงานดูดอัดระเบิดคายสร้างกำลังงานเมื่อไหร่ก็ตามที่จุดนี้มีการรั่วไหลถึงกัน จึงเป็นที่มาของน้ำนั้นมีฟอง หรือจึงเป็นที่มาของน้ำหายจึงเป็นที่มาของ น้ำแห้ง หรือจึงเป็นที่มาของเกความร้อนนั้น ความร้อนไม่ขึ้นแต่น้ำนั้นหายท่านจะต้องเติมน้ำอยู่บ่อยๆนั่นคือน้ำนั้นสามารถเล็ดลอดเข้าไปเผาไหม้กับน้ำมันเชื้อเพลิงในห้องเผาไหม้นั่นเอง ก็คือเล็ดลอดผ่านจุดนี้ไปหาห้องเผาไหม้ จึงเป็นที่มาของน้ำเป็นฟองที่จุดเติมหม้อน้ำการที่มีลมดันออกหน้าฝาหม้อน้ำหรือการเกิดนั้นไม่จำเป็นต้องประเก็นนั้นชำรุดเสียหายอย่างเดียว แต่ฝาสูบหรือเสื้อสูบนั้นเสียรูปทรง ฝาสูบนั้นโก่งเสื้อสูบเสียรูปทรง ก็เป็นที่มาของน้ำนั้นสามารถไหลเข้าไปผสมกับอากาศหรือกำลังอัดที่เกิดการรั่วไหลเข้าหากันได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นปัจจัยสามอย่างที่มีผลต่ออากาศหรือน้ำดันออกฝาหม้อน้ำนั่นคือหนึ่ง เสื้อสูบนั้นเสียรูปทรง อาจจะเป็นจุดนี้เสียรูปทรงบิดเบี้ยว หรือ จุดใดก็ตามบริเวณหน้าแปลนที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ หรือฝาสูบ มีการเสียรูปทรง จากความร้อนเราเรียกว่า ฝาสูบนั้นเกิดการโก่งงอจึงเป็นที่มาของกำลังอัดนั้นเกิดการรั่วไหล
พอความร้อนสูงนั้นชิ้นส่วนก็หยุดการทำงานด้วยเหตุผลที่ว่า ในเครื่องยนต์นั้นก็จะมีสารหล่อลื่นบรรจุอยู่เมื่อสารหล่อลื่นนี้ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากความร้อนของรถยนต์ ทำให้ระดับความหนืดของน้ำมันเครื่องนั้นลดลงประสิทธิภาพในการหล่อลื่นนั้นลดลง การเป็นฟิล์มระหว่างกลางระหว่างเหล็กต่อเหล็กนั้นก็จะลดลงเพราะฉะนั้นแล้วท่านจะสังเกตเห็นว่า เมื่อความร้อนขึ้นสูงเครื่องยนต์จะน็อก การน็อกนั้นเกิดได้สองกรณีน็อกด้วยความร้อนและน็อกด้วยน้ำมันเครื่องนั้นขาด เพราะฉะนั้นแล้วสาเหตุนี้หรือรถยนต์คันนี้คือการน็อกที่เกิดจากความร้อนขึ้นสูง เนื่องจากว่าเกรดหรือว่าระดับความหล่อลื่นของน้ำมันเครื่องนั้นลดลงทำให้ชิ้นส่วนนั้นเสียดสีกันโดยตรง